สวัสดีครับมาพบกับมวยไทยซุปเปอร์สตาร์กันอีกครั้งครับในวันนี้นะครับจะขอนำเสนอเรื่องราวของมวยคาดเชือกครับ ซึ่งโด่งดังที่สุดนี่ก็อยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับจะเป็นมวยประเพณีที่ชกกันระหว่างไทยกับพม่าครับโดยการชกที่มีเป็นประเพณีสืบทอดกันมาอย่างช้านานนี้นะฮะ โดยส่วนใหญ่ครับ ก็จะเป็นการชกของไทยกับพม่านะฮะในวันนี้จะขอนำเสนอชาติที่3ครับมาขอแจมเกี่ยวข้องเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะนั่นก็คือญี่ปุ่นนะฮะ แล้วภาพเนี่ยนะฮะโอ้โหเป็นบรรยากาศเรียกได้ว่าดั้งเดิมเลยครับ ไม่เหมือนในปัจจุบันที่มีบริษัทเข้ามาจัดเป็น production ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะทำให้รูปแบบมวยคาดเชือกไทยพม่านี้แบบดูอินเตอร์ขึ้นนะฮะแต่ในสมัยอดีตครับจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นมวยแบบ เวทีชั่วคราวธรรมดาธรรมดาครับ โดยนักมวยพม่านี่ก็เป็นเหมือนนักมวยท้องถิ่นอะไรไม่ได้โด่งดังอะไรมากครับแต่ก็นักมวยไทยก็เหมือนกันครับเป็นนักมวยไทยที่อยู่ในจังหวัดตากหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ลีลาการชกนี่จะเห็นได้ว่าแบบคลาสสิกอะ ต่อยมั่วทิ้งตัวว่ายน้ำมีครบครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นลีลาของฝั่งพม่านะฮะที่ออกจะมั่วๆว่ายน้ำแล้วก็ทิ้งตัวซึ่งในอดีตนี้ก็จะมีกรรมการครับ2คนฮะเป็นเอกลักษณ์เลยฮะ ไทยคนพม่าคนนะฮะไปช่วยกันห้ามครับ ซึ่งในคลิปการแข่งขันในวันนี้ครับปี 1992 ครับมีนักมวยญี่ปุ่น1ใน2คนนี้นะครับพอถึงปี 1994 นั่นคือ2ปีข้างหน้านะครับ เขาได้รับคัดเลือกเข้าแข่ง UFC ครั้งที่2ด้วยนะครับเรามาดูก่อนเลยครับว่าเขามาชกมวยคาดเชือกในลีลาจะเป็นอย่างไรนะก็คู่แรกครับ ฝั่งญี่ปุ่นนั่นก็คืออิชิฮาระมิโนกินะฮะเป็นนักคาราเต้โอ้โหรูปร่างนี่แบบ ตันมาเลยนะฮะอิชิฮาระมิโนกินี่แหละครับเมื่อปี 1994 ครับเป็นตัวแทนฝั่งคาราเต้ครับแข่งขัน UFC ครั้งที่2ครับเจอกับรอยเกซี่ครับแล้วก็แพ้ไปนะฮะ โดยอิชิฮาระมิโนกิจะเจอกับนักมวยพม่านะครับชื่อว่าอ่องโชนะฮะ ประวัติและดีกรีนี่ไม่ต้องพูดถึงครับไม่รู้ครับ มาดูยกที่1ครับ อิชิฮาระนี่ยังตันเลยนะฮะอ่องโชเตะขวาตามด้วยหมัดขวาครับอิชิฮาระต่อยวืด อ่องโชทิ้งตัวลงไปนอนก่อนเลยครับไม่รู้โดนหรือเปล่านะเนี่ย ดูครับนี่ครับอ่องโชต่อยขวาแล้วอิชิฮาระต่อยเหมือนเฉียวๆนะฮะแล้วก็ดันอ่องโชก็ทิ้งตัวล้มลงไปเลยฮะ เอาเหมือนจะไม่เอาแล้วกรรมการบอกให้ลุกครับ ชกได้ต่อครับ อ่องโชหมุนตัวมันท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ท่าอะไรครับไม่มีสารระบบมวยท่านี้อธิบายไม่ถูกครับ ปึ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยมองไม่ทันครับ อยู่ดีอ่องโชก็ลงไปนอนแล้วพี่เลี้ยงก็ เฮ้ยลุกเลยมึงลุกดูภาพช้าครับ วืบโอ้ย กลายเป็นอ่องโชครับต่อยหมัดขวาเข้าเต็มหน้าของอิชิฮาระฮะ แล้วเอาอองโชไม่เอาครับ
相手選手の戦意喪失により
กรรมการก็ชูมือให้กับอิชิฮาร่ามิโนกิชนะไปครับเอาดูด้วยครับ
市原の勝利が宣告された。しかし市原の表情に
แตกนะครับจมูกแตกครับเลือดกำเดาไหลเลยครับโอ้ไปโดนหมัดขวาเมื่อสักครู่นี่นะครับแต่ไม่รู้ว่าอองโชนี่โดนอะไรครับเอารีบลงมาแล้วครับ
満足感は見られない。
ไม่เอาแล้วครับโอ้ถอดใจง่ายครับแม่เหมือนกับทางนี้ยังติดใจอยู่ครับว่าแหมลอกกูเลือดไหลเลยครับมึงขึ้นมาต่อ
リングを降りようとする相手に市原はエキサイト。試合続行を要求する。
<laughs> เอาพี่เลี้ยงก็เหมือนกันครับขึ้นมาเอาต่อ ไม่รู้พม่าโดนอะไรเดี๋ยวจะดูภาพช้านะฮะแต่ทางนี้โดนหมัดแน่ๆนะครับเลือดกำดาวไหลนี่แตกนี่ฮะ โอ้ยถ้าเพื่อนกูไม่ห้ามนี่มึงตายนี่เอาไปเฮ้ยไม่ต้องแล้วไป มาดูภาพช้าครับนี่ครับอิชิล่าหมุนหมัดเหมือนจะ back fist นะครับแต่อองโชต่อยขวาเข้าไปโอ้โหเต็มจมูกเลยฮะ แล้วอองโชนี่ก็ไม่โดนเลยครับเหมือนกับเฉียวเฉียวจักรแล้ครับแหมจะได้กลิ่นเต่าแล้วก็ลงไปสลบเลยครับโอ้ แหมไม่โดนอะไรเลยครับอองโช มาแต่ก็เหมือนได้กำไรไปแล้วครับได้ต่อยเขาแต่ตัวเองไม่ค่อยโดนอะไรครับยอมแพ้เลยครับ <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยฮะ เอาละครับมาดูคู่ที่2ครับญี่ปุ่นนั่นก็คือมุราคามินะฮะ
村上はタイ側の選手として出場。
ขึ้นมาในฝั่งของไทยนะฮะแหมเจอกับพม่าเหมือนเดิมครับ พม่านั้นชื่อว่าอาร์ตี้นะฮะ
対するミャンマー側の選手の名はアディ。
แหมไม่รู้จะลีลา แหมไม่รู้จะลีลาลูกเล่นเหมือนกับอ่องโชเมื่อสักครู่หรือเปล่านี่ขึ้นมาแล้วครับอาร์ตี้ แหมดูรูปร่างสูง น่าจะสูงกว่ามุราคามินะฮะ พอฟัดพอเหวี่ยงกันครับดูหุ่นแล้ว แต่ใจนักมวยพม่านี่ไม่แน่ครับแหมถอดใจง่ายเหลือเกินครับเอาแล้วครับยกที่1ครับมูราคามิเจออาร์ตี้นะ
ついに戦いのゴングが打ち鳴らされた。
อาร์ตี้กางเกงแดงครับมูราคามิเกงชมพูนั่นนะครับเตะขาแล้วอาร์ตี้
軽くステップを踏むミャンマー選手に対して
ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวดู
村上は
อ๋อมีโดดแหยงครับ
伝統空手のスタイルで挑む。
กระโดดอะไรเนี่ย <laughs> แหมอาร์ตี้นี่เหมือนกับกล้ากลัวครับนี่ยับครับมาไม่ธรรมดาเหมือนกันมีต่อยเอ้ากระโดดอีกแล้ว มูราคามิเข้าไปครับมาหมัดยังไม่โดน ก่อนรับฟัดเหวี่ยงครับตอนนี้ปั๊มครับปั๊มต่อยครับอาร์ตี้ปั๊มต่อย แหมท่านี้มี ท่านี้เอ้ยอะไรนี่ แหมล็อกคอแล้วก็เหมือนจะทุ่มนะ กรรมการก็บอกอย่าล็อกคอทุ่มอย่างนี้ไม่ได้ เอ้าแหมมุราคามิเตะตัดล่างอาร์ตี้ล้มเลยครับคนจำเบ้าไปฮะ ยังกล้ากลัวอยู่นะครับนี่หมัดขวาตรงของมุราคามิฮะ
飛び込み順突きから逆突き。
อาร์ตี้เตะล่างเอาแล้วครับเริ่มมีหมัด ปึ๊บ เอาแล้วครับอาร์ตี้โดนครับเข้ามุม
右追い突きからさらに右のショートパンチ。
แหมโดนนิดโดนหน่อยนี่จะหันหลังอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เอา อยู่ดีจะไม่เอาแล้วครับ
効いている。ふらつくアディ。
แหมกรรมการเรียกมาต่ออย่าพึ่ง มูราคามิครับเตะขวาแลกกันกับอาร์ตี้ อาร์ตี้เตะ เอามีหมัดหน้าจะมีศอกกลับนี่แหมหมุนตัวล้มลงไปครับ มีลีลาพม่านะครับแบบทิ้งตัวเอ้าอยู่ดีก็ถอดใจนะโดนกรรมการนับเลย เอ้าอะไรนี่
村上の気迫の前にアディは自ら戦意を喪失。
อาร์ตี้ยอมแพ้ไปดื้อๆเลยครับโอ้
村上の右手が高々と上げられる。
หิวข้าวเนี่ยรีบไปกินข้าวเหรอ
ついに村上は日本人として初めて上甲冑屋のリングに立ち、
ก็เป็นมูราคามิครับชนะน็อกไปครับ
そして勝つという偉業を成し遂げた。
ก็ดูแล้วแม่ไม่ค่อยมันเลยครับคู่นี้ <laughs> เรียกได้ว่าไม่มันทั้งสองคู่เลยดีกว่าครับ พม่านี่ถอดใจง่ายเหลือเกินครับ
リングサイドで見守っ
มาดูภาพช้านะ มูราคามิครับหมัดขวาแม่คอมไปแม่อาร์ตี้หมุนจะศอกกลับแล้วก็โดนขวาลงนี้ครับ นี่คือครั้งแรกนะครับที่อาร์ตี้เหมือนจะไม่เอานะ แม่โดนนิดโดนหน่อยไม่ได้กลัวหน้าเสียโฉม เนี่ยฮะเหมือนจะไม่เอาครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองนี่ครับโดนกระแทกยับซ้ายทีนึงแล้วก็เนี่ยครับ จังหวะชุลมุนแล้วอาร์ตี้ล้มลงไปนอนแล้วก็ไม่เอาครับ โอ้ยถอดใจง่ายแท้ครับ หมกลางก็บอกมือมึงหิวข้าวมึงก็ไปกินเถอะ <laughs> ก็เป็นญี่ปุ่นทั้งสองคนนะครับชนะในศึกมวยคาดเชือกไทยพม่านี้ไปนะฮะแหมก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเขานะครับที่ขึ้นมาร่วมขอแจมด้วยนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะติดตามช่องอย่าลืมย้อนไปดู episode หลังๆด้วยนะครับมีตอนสนุกๆอีกเยอะเลย หากมีคำถามใดๆสามารถสอบถามติชมคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแต่ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ